ล่าสุด ภิกษุณีสุทัสสนาเดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่ประเทศไทย พร้อมเผยคำเตือนดวงครึ่งปีหลัง ให้ระวังและเตรียมรับมือ หมอปลายพรายกระซิบ หรือนวรชาพินิจโภคากร ก่อนหน้าที่เคยทำนายไว้ว่า ให้ประเทศไทยระวังเรื่องไฟให้มาก และขอให้ทุกคนอย่าประมาท ล่าสุด 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ภิกษุณีปลายได้เดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่ประเทศไทย จึงได้มีโอกาสพูดคุยอัปเดตกันถึงเรื่องเหตุบ้านการเมืองครึ่งปีหลัง ซึ่งภิกษุณีเผยว่า สิ่งที่ท่านยมยังคงเตือน ยังคงเป็นเรื่องไฟที่เกี่ยวกับไฟประทุยังจะมีอีก และเรื่องของน้ำ แต่จะไม่ใช่น้ำทะเล แต่จะเป็นน้ำสีเข้ม น้ำป่า น้ำเน่า เรียกได้ว่ามาแบบตั้งตัวไม่ทัน คนไทยเตรียมตัวไว้เลย จะเป็นปีที่ธรรมชาติลงโทษ เรื่องของโรคภัย โรคระบาด ยังคงมีอีก พูดข้ามไปที่เหนือกว่าฝีดาษลิงเลย เป็นโรคที่เกิดใหม่ น่าจะเกิดจากพวกน้ำแข็ง ทำให้เกิดเชื้อตัวใหม่ที่จะเข้ามา แต่จะป้องกันยังไง กันได้ไหม หมอปลายเผยว่า วัคซีนไข้หวัดใหญ่ช่วยได้ ส่วนความรุนแรงจะยังไม่เสียชีวิต เท่ากับโควิด เสียชีวิตเท่าโควิด น่าจะเกิดขึ้นอีก 2-3 ปี แค่จะเห็นเลย จะมีผู้คนเสียหายจากน้ำเยอะ และโรคภัยจะติดตัวในระยะยาว และจะมาจากสัตว์ หมา แมว ต้องรีบพาไปฉีดวัคซีนให้ครบ แล้วจะปลอดภัย เรื่องความสูญเสีย ถ้าเกิดสิ้นปีนี้น่าจะเกิดกับเครื่องบิน แต่น่าจะเป็นของต่างประเทศ แต่น่าจะไม่ใช่เครื่องบินหาย คาดว่าจะตกลงกลางอากาศ เรื่องของการเมือง ท่านยมบอกว่า วันที่ 17 นี้ให้ลองตามข่าวดู คาดว่าจะมีข่าววงในหลุดออกมา เลขที่ 20 ขึ้นไป น่าจะได้รับรู้ เรื่องของการตัดสินใจว่า เขาคงจะไม่ไป เกิดขึ้นเป็นวังวน ถึงแม้จะเปลี่ยนคน แต่ก็ยังคงเกิดขึ้นเหมือนเดิม เรื่องของวงการบันเทิงจะเป็นอย่างไร ภิกษุณีปลายบอกว่ายังมีเรื่องตื่นเต้นอีก โดยเฉพาะเรื่องการเสียชีวิต เป็นการที่ใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว ซึ่งเป็นคนอายุปานกลาง อายุน่าจะไม่เกิน 40 ปี ด้วยปัญหาที่เขาเจอส่วนตัว แต่รอบนี้ไม่มีงานทำ ไม่มีเงิน ป่วยซึมเศร้า แก้ปัญหาไม่ได้ ทำให้คิดสั้น ให้กำลังใจกันเยอะๆ เรื่องของคู่รักดาราจะเลิกกันไหม ภิกษุณีบอกว่า คู่รักเลิกกันยังมีอีก ประมาณหลายคู่ค่ะ ภิกษุณีสุทัศนาก็ยังฝากเตือนสติมาด้วยว่า ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ ทุกคนพยายามหาที่พึ่ง แต่ต้องช่วยเหลือตัวเอง อยากเตือนเด็กรุ่นใหม่ อย่าเกี่ยงงาน ทำงานเถอะ อย่าคิดว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจ มันจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง อาจจะไม่ใช่ เงินประจำสำคัญที่สุด อยากรวยต้องหาอาชีพเสริม โลกมันจะหมุนไปสู่ในจุดที่เจริญสุดขั้ว แล้วกลับมาสู่ยุคที่ใช้แมนนวลเหมือนเดิม มันใช้ชีวิตลำบากเหมือนเดิมสำหรับเด็กยุคใหม่ และสิ่งที่ภิกษุณีเป็นห่วง ยังห่วงแม่ค้าออนไลน์ เพราะจะเจ๊งกันอีกเยอะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และรับฟังอย่างมีสติ สุดท้ายนี้ทางทีมงานก็ต้องขอขอบคุณคำเตือนจากภิกษุณีสุทัศนา หรือคุณหมอปลาย พรายกระซิบ